พี่นานะครับ เหมือน พานตาจะเจอปลาบืนครับ นี่พานตาออกมาหาปลาบืนครับฝนตกครับ ที่ผมเห็น มันบืนขึ้นมาครับ ปลาอะไรเอ่ย ใบไม้ขยับอยู่แวบๆ หุย เป็นปลาหมอครับนี่ครับ ปลาหมอขึ้นครับพี่ๆนานะครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ขึ้นเป็นทางเลยครับ มันหมาครับวันนี้ครับนี่อีกครับอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวใหญ่กว่าครับ โอ้โหนี่ครับพี่ๆนะครับ ปลาหมอครับไซส์สวยๆครับกำลังขึ้นครับ ฝนตกเมื่อกี้มา นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับโอ้โห ผมว่าอยู่ฝนตกผมเลยออกมาหาดูปลาครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวครับเดี๋ยวพันตาจะหาดูกันครับ ขึ้นเป็นทางครับ เหมือนจะขึ้นเป็นคู่ครับ โอ้ เต็มเลยครับครับ ผักบุ้งขยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ หญ้าขยับครับ ดูครับโอ้หลายตัวครับนู่น ปลาช่อนปลาดุกละมั้งเลยครับหลายขนาดนี้ครับ ไม่รู้ว่าขึ้นไปกี่ตัวแล้วครับ แต่อยู่นี่ก็หลายตัวครับโอ้ลึกที่โคนลึกครับ ครับโอ้ถ้ามีสุ่มนะเนี่ย ดูครับขึ้นครับดูวิ่งวิ่งเป็นฟองเลยครับ ปลาดุกกับปลาช่อนครับ เดี๋ยวดูข้างบนสูงๆครับมันจะมีปลาขึ้นไหมครับ บอกนะขึ้นแค่คู่เดียวกำลังเริ่มครับเนี่ย มันหนู เดี๋ยวรอบดึกน่าจะมีตัวครับ เฮ้ยนี่ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้พี่เพียนนะใครไม่เคยเห็นปลาไต่หญ้าครับผมเพิ่งจะเคยเห็นครับเนี่ย ปลาปีนอยู่บนหญ้าครับนี่ครับ สองตัวครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ไซส์ครับไข่ไข่เลยครับ ว่าเสียงอะไรขอแขกขอแขก นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ความชันของเขาครับ นี่กำลังเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยครับมาอีกรอบหลังๆนี่ ได้ครับ เดี๋ยวหาดูมีอีกตัวไหมครับ มัน เคยขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ มันเคยขึ้นประจำนะครับตรงนี้ครับแต่ก่อนมันขึ้นแถวนี้ครับ แต่ว่ามันขึ้นยากครับมันเลยเปลี่ยนบ่อนขึ้นครับ เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยครับขึ้นมาบน นาบนนี้ครับ แต่เขาขึ้นผิดทางครับ <coughs> ก็เลย <coughs> ขึ้นมาตรงรกๆเนี่ยครับขึ้นยากครับ โอ้เสียงตัวใหญ่ครับ มันจะเป็นปลาช่อนครับ เนี่ยบ่อนเขาขึ้นประจำครับมันจะเป็นท่อลงมาครับ เนี่ยเป็นท่อน้ำลงมาอย่างนี้ครับ แต่เผอิญมันไม่ขึ้นครับขึ้นตรงนั้นครับเนี่ยมันออกันอยู่ ช่วงป่าเนี่ยหลายมากเลยครับ ตัวน้ำไหลก็ไม่ขึ้นครับ ขึ้นตรงป่าทั้งนั้น เดี๋ยวผมมาดูเถอะ แล้วมันติดตรงมีไซชาวบ้านมาใส่ไว้ครับนี่ มาใส่กักปลาไว้ครับปลามันไม่เข้าหรอกนี่ครับ ใส่กักไว้เฉยๆครับ ปลามันกระโดดข้ามครับ เราเดี๋ยวไปจุดต่อไปครับ นี่ครับพี่ๆนะครับ นี่อีกไม้หนึ่งครับวันนั้นผมมาขุดเป่งน้ำไว้ครับ ให้ปลาขึ้นครับนี่ครับกำลังขึ้นเลยครับอุ้ยมาเป็นทางเลยครับ มีหลายปลาครับ มีปลาอะไรครับนะอุ้ยปลาดุกใหญ่ครับพี่ๆนะครับ โอ้ยปลาช่อนก็มีครับนะครับเห็นไหมครับ ผมเล็งตัวหลังครับพี่ๆนะครับอู้ปลาดุกครับโอ้โหปลาดุกไซส์นั่นครับ โอ้โหปลาดุกไซส์โลครับพี่ๆนะ แม่เจ้าเว้ย เดี๋ยวผมกลับไปเอารอบมาใส่ครับ ปลาช่อนครับปลาช่อนขึ้นมาอีกแล้ว ลงคืนครับ ผมเล็งปลาช่อนเอ้ามันลงคืนครับเสียดายครับ เดี๋ยวผม การในตัวแรกก่อนครับ พี่นะครับ ไม่รอดครับ ปลาหลุด ปลาหลุดครับพี่นะครับ แต่ยังจับได้ครับเกือบหลับแต่จับมาได้ครับ โอ้ยขอวางอนุญาตวางกล้องครับ ไปต่อครับพี่ๆนะเฮ้ยตัวนี้มันแหกคุกครับ แหกกดครับพี่ๆนะครับเนี่ยครับช่อนครับ นี่แน่แกไม่รอดแน่ เนี่ย อีกตัวครับ ปลาบืนครับ ไปต่อครับ อย่างตัวนี้ครับอีกตัวครับปลาช่อนครับปลาช่อนครับ พี่นะครับ ปลาช่อนครับ ฮึบ ฮึบ อุ้ยอุ้ย โอ้ยจับมือเดียวครับทรมานเหลือเกินครับ ครับปลาช่อนครับตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ โอ้เสียดายปลาดุกตัวนั้นครับสายใหญ่ครับ โอ้เสียดายใช่ปะ มันกำลังขึ้นครับ ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้กี่ตัวแล้วครับเดี๋ยวตามดูก่อน ฝนมันตกมาแป๊บเดียวจริงๆครับ ไม่ถึงกี่วิครับ นี่ปลาเลย กันครับ มีปลาดุกสายใหญ่ไหมครับ มีปลาดุกสวยๆครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ โอ้ ปลาดุกครับพี่ๆนะครับสองตัวเลยครับ ไล่เขาลงไปก่อนครับ พี่นะปลาดุกครับ เมื่อกี้จับเพลินครับพี่นะครับ ไม่ได้ถ่ายเลยครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งครับปลาดุกกู้สายใหญ่ครับตัวนี้ เดี๋ยวไหลครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับกดอยู่กดอยู่ครับ เหมือนจะมีตัวลงน้ำไปหลายตัวครับอุ้ย มาพี่นะครับปลาดุกครับ นี่ไม่ใช่สระเลี้ยงนะครับนี่ ครับปลาดุกครับ ไม่กดไม่อยู่ครับ นี่ครับพี่นะครับ โอ้ย ผมคิดว่าจะสระเลี้ยงครับ มันขึ้นจากขึ้นมาห้วยครับ อีกตัวหนึ่งวะ อีกตัวหนึ่งไปถึงนู่นเลยครับ ไหวจริงๆครับ ไม่รอดครับกดอยู่กดอยู่ครับ เหมือนจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวหมายต่อไปครับ นี่ครับ พรานใต้พามาสรุปผลประกอบการครับ โอ้ เกือบเต็มถุงแยงครับนี่ครับปลาดุกปลาช่อนครับโอ้มีแต่ไซส์สวยๆครับ อยู่ในบ่อก็มีตัวหนึ่งครับ กลัวเขาเห็นครับนี่ครับเลยเก็บมาซุกไว้ครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวจะเทดูครับเดี๋ยวมาอีกรอบดึกอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวมันขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ฝนมันตกไหลลงห้วยครับปลากำลังอยากขึ้นครับ นี่ครับสรุป ผลประกอบการครับรอบเมื่อกี้ครับนี่ครับโอ้โห ใส่บิ๊กๆครับ ปลาดุกมีตัวครึ่งโลมั้งนี่ ครับผลประกอบการครับรอบแรกครับเดี๋ยวรอบดึกไปครับ โอ้โหปลาดุกครับจับมือเดียวอยู่ได้ไงเนี่ยยังงงเลย นี่ครับผลประกอบการครับดูครับ ได้เยอะครับเลย มีไซส์ใหญ่ๆครับ มีปลาไหลเลยครับ ปลาดุกครับไซส์ใหญ่ๆครับ กบเลย3ตัวนะครับ